คำสั่ง Viewport Edit ครับ เราสามารถแบ่งมุมมองบนหน้าโมเดลออกเป็นหลาย ๆ ส่วนได้ครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง Viewport Edit แล้วนะครับ โปรแกรมจะให้เราเลือกว่าต้องการแบ่งออกเป็นกี่ส่วน เป็นกี่ portion เมื่อเราแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถนำเมาส์ไปคลิกที่บริเวณ border ได้ boundary ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยคลิกซ้ายค้างครับ โปรแกรมก็จะย่อหรือขยาย Viewport เหล่านี้ ตามใจที่เราลากไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเคอร์เซอร์ขึ้นเป็นสีเขียวนั้น เราสามารถหดกรอบหรือเพิ่มกรอบเข้าไปได้ครับ สามารถกดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ด จากนั้นคลิกที่ขอบ ก็จะแบ่ง Viewport ได้เพิ่มเติมครับ การทำงานนั้นนะครับ เราก็คลิกวัตถุที่เราทำงานภายใน Viewport นั้นๆ จะคล้ายๆกับการทำ Layout นั่นเอง แต่ตรงนี้ก็จะแบ่งที่หน้าโมเดลครับ สะดวกและเขียนงานได้ง่ายมากขึ้นครับ